มิงมิงมาแล้วจ้า
มาดูกันซิว่าพี่หมิงจะเล่นได้หรือเปล่า อันนี้ครั้งแรกของพี่หมิงเลยนะสเก็ตบอร์ดเนี่ย ได้หรือเปล่าโห โอ้ เด็กๆต้องมีผู้ปกครองด้วยนะ ถ้างั้นจะ เป็นยังไงคะ
ตาล้มหัวแตก
จะล้มหัวแตกเลย
มันต้องทรงตัวถ้า
ต้องทรงตัวเหรอคะ
เราไม่ทรงตัวจะเป็น เอแล้วเราก็จะล้มแบบ
ไหน ลองสาธิตให้เพื่อนๆดูสิ ว่าพี่หมิงเล่นได้หรือเปล่า โอ้ โห เก่งจังเลยเนี่ยครั้ง
ใครเพื่อนใครทำแบบนี้ได้บ้าง
ไหน ว้าว เพื่อนๆทำได้เหมือนพี่หมิงไหม
แม่ไข่นานๆได้ไหม
ว้าว ไหน โอ้ โอ้ยการเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกของพี่หมิงนะเพื่อนๆดูสิ พี่หมิงเล่นได้ด้วยนะเนี่ย ครั้งแรกเลย ยังไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ย แม่เพิ่งซื้อมา ให้พี่หมิงวันนี้นี่เอง พี่หมิงก็อยากมาโชว์เพื่อนๆว่าพี่หมิงทำได้ สิ แล้วเพื่อนๆล่ะทำได้เหมือนพี่หมิงหรือเปล่าเอ่ย ไหนลองโชว์ดูซิว่าสเก็ตบอร์ดนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย
ดาบพิฆาตสู
วะ ดาบพิฆาตอสูรนี่เอง โอ้พี่หมิงชอบเหรอคะ ชอบดาบพิฆาตอสูรเหรอ
แม่ต้องสั่งสเก็ตบอร์ดมาใช่ไหม
ใช่ ว้าว น้องก็จะปั่นจักรยานแข่งกับพี่หมิงนะเนี่ย ไปดูสิ <laughs> ว้าย ระวังนะคะ มาเลย ว้าวเก่งจังเลยเนี่ย ขนาดครั้งแรกถ้าพี่หมิงฝึกล่ะ ถ้าพี่หมิงฝึกประจำนะแม่ว่าพี่หมิงต้องเก่งกว่านี้แน่นอนเลยนะเนี่ย โหดูสิ ว้าว
ให้ทำแบบนี้ได้บ้าง
ใครทำยังไงคะ
วางขาตรงๆเพื่อนๆดูนะว่าต้องวางขาตรงๆ